ปิ้งปลาคอนำพี่น้องเอ้ยผู้
ปลา
มา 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 มา
หลายไม้อีกอะ
เป็นตาแซ่บแท้ แหลงต้องอยู่นี่เนาะ หน้าย่อโต่งดูเลย โอ้ ปอตะ ช่ำสิเอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อู้ หลาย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 ผู้ ไปไปไปอยู่พุ่นลูก ไปอยู่พุ่น ซ้ำสิเก็บมื้อนี้ฮะ โอ้ ผู้ดึกอยู่ดีเนาะนี่ ไม่หลีดเด้ ขึ้นเทิงพุ่น เตียง บ่ย่านบ่ จังได๋ตกเปียกฮะ โพดโพอีดีเนาะนี่ พากันหามเอาอีเนาะแล้วแบบนี้ฮะ ไปถอกลงนี่บ่
แผดเอ้ย ปลากำลังถืก
เนาะ ช่ำสิเอามื้อนี้
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน นี่ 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 เบิ่งขาแยงก่อน นี่ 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 นี่
โอ้
ขาแยงเนาะ
ของเท่มาแน่นี่
บ่ได้น้อยจักดิ
แก้บัดนี้
เต็มอันเนี้ย เอาขึ้นมาบาทหนึ่งอะ เบิ่งแหน่ บ่ได้น้อย
ธรรมดา พอกิน อ๋อ ไฟไหม้ป่าได้ทั้งน่ะ
สิพากันย่านบ่ได้ตัวเล็ด
เด้อ น้องเอ้ย เออ อยากมากินเด้อ มาซื้อเด้อ ไปอยากมาซื้อแล้ว บ่ได้มากินเลย
มาบ่อนมันได้กินซื่อๆ นะ
ได้กิน
ขนาดเมือฮอดเฮือนนี่แม่นซื้อแล้วบัดนี้ มาบ่อนมันพอได้ปิ้งนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อ มันยังลุงกับลกกระเดียแท้นี่ก็จะเกิด
แต่เกิดบ่ แล้วจะผมมาเบิ่งหมดเวลานั่งอันนี้แล้วปลาแล้วเนี่ยจะว่ายัง
กระลกกระเดียไอ้ดออันนี้ ชะออนเด้
บ่ไปปลาเฮิงมันตายเนาะ
ตาย
แม่นแหละ อ๋อ อีน่ายันลืมเมือค่ายอยู่บ่แลงนี่
เออ แล้วมาถ่ายบอกอยู่
กระลอกกระเดียแท้อันนี้บ่
ลงบอกอะมาช่วงปลาสิลงอะ เก็บที่นี่เอาก่อนนี่ บุ้ยมึงทางนั่นน่ะ
เนาะ พุทธกิโล สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อ FC ของแม่น้องแฝดน้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะสิไปยามโต้งพี่น้องเอ้ยเนาะ ออกมานา มายามโต้งอยู่นาพี่แหละ ทางลุงเพิ่นนั่งเนาะ ไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยว่าไล่หรือบ่ไล่เนาะ <sighs> พี่น้องเอ้ย กลับภาพมาทางนี้เนาะ กำลังไปพี่น้องเอ้ย กำลังไปในย่างไปห้วยนี่ ไปเบิ่งโต้ง ยามโต้ง ว่าซั่นแหละ ไปลุ้นนำกันเลยเนาะพี่น้อง ทางป้าเพิ่นก็ถือคุ ถือกระถัง ถือกระต่าลงไปเลือกเอา ไล่บ่ป้าคืนนี้ คืนนี้บ่ไล่ติ โอ้ คืนนี้น้ำลาย เพราะว่ามันน้ำลายเอาลงบ่ได้เนาะ พากันนั่งเผาน้ำ น้ำมันหลายเกินพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่เพิ่นว่า มานี่มาเบิ่งว่าน้ำมันลั่นลงเลยสิไหลหรือบ่ไหลเนาะ เฮ็ดโต่งนั่งนำกัน เสียงน้ำโตนตาตาดอยู่เนาะ ข้าวในนาพี่น้อง ข้าวในนาแม่น้องแฝดเนี่ย เป็นจังไดงามอยู่บ่ คักอยู่บ่ ป้า แสดงว่าน้ำรวดเบิดแล้วแถวนี้ฮะ พี่ กกไม้กกตอกนะมึงนี่ ล้มลงเบิดเลยเนาะ อ๋อ เห็นมันรวดเข้ามาพี่เลย ใช่ไปทางนั้นบ่ บ่ได้ไปทางนี้บ่ มาพี่ลูกหลานแม่ ไปทางป้าพู้น น้ำยังไหลอยู่ได้พี่น้องเอ้ยพู้น นาอยู่ ข้าวนาแม่น้องแฝดน้ำรวดเบิดเนาะ พากันไปยามโต่งพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันสิได้หรือบ่ได้มื้อนี้ น้ำก็จะขึ้นมาฮอดพี้ได้บาดนี่เนาะ ป้อ ไงพี่น้อง น้ำรวดนะ หญ้านะ ล่มเป็นตุยอยู่ ป้อ เสียงน้ำโตนตาตาดอยู่ เบิ่งมือนี่ลูกเอ้ย ไปย่างๆ ไปพร้อมป้าพู้นไป
อะไรบ่น่ะ
เอา ให้ป้ามาหับเอาเด้อ พาลูกพายืนให้ป้าหับเอาฮะ ลบเลย ไป ย่างไปให้ป้าอุ้มฮะ โอ้โห ย่างไปดีๆ โอ้ ขนาดขาดเนาะ ปึ๊บ โอ้ย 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 เบิ่งมือนะลูกเด้อ
เอาน้ำเพื่อที่แกะ
อยู่ป่าอยู่ดอนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนบรรยากาศ
นอนทาง
ใช้ปลานะ โอ้ เพิ่นยามอยู่บ่นี่
ไปน้ำบ่ได้เนาะ
ปอตะ อย่ามาใกล้แล้วลูกเด้อ
น้ำมันดุบ่เลย เขานั่นขัวไปเบิด ไปมันกล้วย
โต่งดุบ่ได้
ลอยไป ลอยไป
กว้างปานนี้เพิ่นบ่ห้วยนี่กะ กี้คือหอมหนึ่งวะ มันเจินลงไปน้ำได้นี่เนาะ ไปใกล้เลยลูก
ก็คือไม่นั่งป่าเลย
ช่วง
น้ำลาย
กำลังปิ้งปลา
กำลังปิ้งปลา นึ่งเขาเหมือนกันนึ่งเขาเหมือนกันบ่ได้นั่ง
ไล่อยู่บ่คืนนี้ฮะ
เออ
น้ำลาย
ปิ้งปลาขาวพี่น้องเอ้ย
อย่าเนาะ
ถ้าได้กินข้าวเช้าทำมาจังเนาะ
น้
อ้าวอย่าไปลูกคุณไปนั่งอยู่ท้องตู้คุณไปลูกไป
คือนอน
นี่ก็จะเป็นวอนส้นพี่น้องเอ้ย
กบให้ยัง
วอนนอนเผาโต้ง
ดามตรงวะ
หน้าเราก็ปักลงแล้ว
ตายาดามตรงมา
อย่ามาใกล้เลยตกตัวนี้แล้วซ่าไม่ได้คือตกวานนี่เลยผู้คือมีทั้งเทียงผู้ไว้ วานนี่ตกสองเครือดาว
น้ำบ่
ผู้ลูกไปนั่งน้ำลุงผู้นั่งอยู่ทั้งเทียงผู้ไว้คำแพงเม ตกนี่แล้วได้นี่นะแม่ก็งุ้มมาทันแน่นี่นะ โอ้
มาเบิ่งยามปลา
ผู้
มีปลาเนาะมีแต่ปลาน้อย
ขังปลาไว้อยู่นี่
นี่นะถึงว่า
ปะต้าขึ้นไปนั่งเทิงไปครับ
ที่เขาก็กระปูกิน
ไปมันก็ไป จมน้ำลาย
พื้นเนาะน้ำหนาพื้นเนาะ
น้ำพี่น้องเลย
เพราะว่าผู้
โต่งเนี่ยมานั่งโต่งเนาะ
นี่เขาคือว่า เบิดแล้วป่าเนาะ
ยังดีนะมี
อ่ะถ้ารอเบิ่งว่าไปได้เพิ่นยามขึ้นมาว่าไล่หรือบ่ได้เนาะ
เราคิดไปสั้น
ต้นไม้เห็นยังน่ะนะ
พวกนี้ลง
ต้นไม้เห็นยังน่ะ ปิ้งปลา โอ้
เสียบปลาคอเขาเลย
เสียบปลาคอ
ยังไม่ว่านะ
เละประคอนะ
หน่อไม้ก็มีเลยพี่น้องหน่อไม้บงเนาะโอ้หน่อไม้บงมาแกง ฮะ
พวกเงินลงเขาแห้งแล้ว
ปลาคออยู่ไสอันทางไว้นะบ่
เฮ้ยถ่ายคลิป
โอ้
นี่บ่
เพิ่นมาเสื่องปลาไว้นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งสิเปิดให้เบิ่งจ้ะ
ให้บ่จิตโต
โอ้
มุ้ยปลาลูกปีเนาะน้ำมันลายบ่
กลัวอยู่ละว่า10 ตัวเนาะ ของมักใหญ่มั้งเนี่ย
ของใหญ่แต่ของบ่ เออ
โอ้
ได้อยู่เว้ย
ผู้
อาจจะลงเช้านี่
ปลาคอเนาะ หลายๆเติบได้นี่
เดี๋ยวเราเข้ามาอีก อย่ามาแล้วบ่อยถึงเด้อ อย่ามาเอาเด้อ
อ่ะ
เป็นยาง
มีถุงแล้ว ถุงก็ไม่มีถุง
ถึงรถไฟอยู่
ไป
โอ้ไปเลยฮะ
ยางไม่ถุงยาง
ได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ยมาบ่ได้เด้นี่ฮะ
ยางยะ
โอ้หันไปเลยไปเลย
เมื่อมกนี่
ให้ถุงยาง
ปิ้งปลาคอน้ำพี่น้องเอ้ยผู้
ปลา
มา
ไม่นะหลายไม่เลย
แต่แซ่บแท้แหลงต้องอยู่นี่เนาะ หน้าย่อโตงดูเลย แม่น นั่งถ่ายอยู่เนี่ยมึง
มันมีความ
ไม่ถึง
มาเธอ
เอามาเบิ่งกันพี่น้องได้บ่ได้กันเนาะกำลังกะ
ไปคนไม่เกี่ยวมามัน ตัวนี้แล้วมัน
พี่น้องเอ้ย มาลุ้นน้ำกันเนาะมื้อนี้ เบิ่งคุไผได้ ได้บ่ได้กะ โอ้ยลูกเอ้ย บ่ขึ้นก็อย่าลูกถ้าขึ้นทั้งเตียงพุ่น ป้าผูงนี่ เหี่ยอะไรอีดีนี่ เอามาแล้วเอา ถ้าเบิ่งทั้งดุมมันผู้ไล่บ่ ตาอย่าไปพุ่นนะฮัม โอ้ ปอตะ จำสิเอาพี่น้องไงมื้อนี้ วู้ ลาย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  ไปไปไปอยู่พุ่นลูกไปอยู่พุ่น
นะ หนา
ลายขนาดพี่น้องเอ้ย อันนี้ บ่เสียเที่ยวมื้อนี้ เครื่องโต้งหนึงเนาะ ว้าเอาขึ้นจนบ่อยากไล่สามคน หลาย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 ผู้ ซ้ำสิเก็บมื้อนี้ฮะ โอ้ผู้ดึกอยู่ดีเนาะนี่ คือทั้งเตียงทั้งคือเตียงจนไหนตกเปียกฮะ
อ๋อมองเลย ปลาเกลือเลย
ไหนไม่หลีดได้ขึ้นเทิงพุ่นหมูยันบ่
นี่แน่
โพดโพอีดีรอนี่ พากันหามเอาอีรอแล้วแบบนี้ฮะ ไหนถอกลงนี่บ่
นี่เพจเอ้ยปลากำลังถึก
เนาะ จำสิเอามือนี่
นี่เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนนี่เบิ่งขาแยงรถนี่
โอ้
คนยิงเนาะ ของเท่มาแน่นี่
ไม่ได้น้อยจักดิ
แก้บัดนี้ ร้อย
เต็มไอ้เนี้ย เอาขึ้นมาบาทหนึ่งอะบางแน่ไม่ได้น้อย
ธรรมดาพวกกินอ๋อไฟไหม้ปลาได้ทั้งน่ะ
<laughs> สิพากันย่านบ่ได้ตัวเล็ด
เด้อน้องเอ้ย อยากมากินเด้อมาซื้อเด้อ ไปอยากมาซื้อได้บ่ได้มากินเลย
มาบอนมันได้กินชื่อนะ
เออมาบ่ได้กิน
ขนาดเมื่อเขาเทือนเป็นชื่อแล้วบัดนี้
ชื่อแล้ว
มาบอนมันพอได้ปิ้งดิพี่น้องเลย อ๋อ มันยังลุงกับล็อกกระเดียแท้นี่ก็จะเกิด
เด้อนี่เด้อ ฮะ ไปเกิดบ่แล้วเจ้าผมมาเบิ่งหมดเวลานั่งอันนี้แล้วปลาแล้วเนี่ยเจ้าว่ายังนี่
โอ้ ก็ล็อกกระเดียไอ้รออันนี้
<laughs>
ชะออนเด้
บ่ไปปลาเฮิงมันตายเนาะ
ลังลงครับ
ตาย
แม่นนะ
อ๋อ
อ๋อ
ตายแท้นะ
อีน่ายันลืมเมื่อค่ายอยู่บ่แรงนี่
ดวงเลยมาถ่ายเนาะดวงกันปลาหลายเนาะ
เออเนี่ยผมมาถ่ายบอกอยู่
อ๋อ
เออดวงเลยมาถ่าย
กะล็อกกระเดียแท้อันนี้บ่
เวลา ปลามันสิลงบอกอะแต่มาช่วงปลาสิลงอ่ะ
เลือก
เก็บที่นี่เอากันนี่ บุ้ยมึงทางนั่นน่ะ
เนาะพลึกกิโลอันนี้
เอามา ล่างเอานั่นใช้ปลาเค็ง
ปลาลังลง
อ๋อตัวไอ้ยบ่ใกล้ตาฮะ พลึกกิโลได้พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาวัดแล้วก็ซ้ำเนาะลุง
แล้วก็ทำให้ป่า
ขี้เหงื่อกับบ่หลายปานใด
ปลาดุกกระถึกระบาดนี่
อ๋อตัว
แม่ปลาจุก
โตเลยลูกเอ้ย
เอาไปทำ
เอาลงอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว สีทายให้เบิ่ง
มาสามหนึ่งเลย
เป็น
ปลาลังลงครับ
บนมือแหละมือนี่ฮะเนาะ
ปลาอยู่ที่ตะกั่วเลย
บ่ได้เอาขากล้องมาพี่น้องเอ้ยถ้าตอนแม่น้องแฝดเลือกปลาสิบ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะ เพราะว่ามันบ่มีขากล้อง ตอนนี้ก็ให้ลุงเพิ่นเก็บหมอกซะก่อนเนาะ
ปลายุก
เป็นได้ตาตาเห็นว่าปลานะลูกปลาลายก็คือปลาหน่อย
จุก
ไปแล้วลุงไปแล้วลุง
ลุกไปโอ้ย
เอ้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้แม่น้องแฝดก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงไปก่อนเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้แม่น้องแฝดหน่อยเด้อขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพบพ้อกันในคลิปหน้า
ปลา